ครับผมนี่เนื้อข้างในก็นุ่มนะครับเดี๋ยวบีบให้ดูนะครับนุ่มเด้ง เยี่ยมเลยแป้งนุ่ม นุ่ม เอาไปทำขายได้เลยนะ เค้กกล้วยหอม สูตรไม่ง้อเตาอบ
อร่อยที่สุดในสามโลก
สวัสดีครับ FC แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับก็กลับมาพบกันเหมือนเดิมกับผมประกิตครับผม
หนิงจ้า
วันนี้ก็กลับมาทำกับข้าวกับแก้มขนมเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทำขนมพอดีก็ กล้วย ที่บ้านเองนะมันสุกนะครับกล้วยนี่ได้กล้วยมามันสุกแล้วก็เนี่ยมันสุกแล้วทีนี้มัน กินไม่ทันละ ก็เลยจะเอาไป ทำขนมนะครับทำขนมผมเคยทำไปคลิปหนึ่งแล้วแต่มันนานแล้วก็เลยกลับมาทำอีกคลิปหนึ่ง ทำเค้กกล้วยหอมนะครับเค้กกล้วยหอมแล้วก็ อันเนี้ยผม เอาไปใส่ตู้เย็นไว้2 คืนละมันช่วยให้สีค้ำให้มันช้ำนะครับผม ก็วันนี้ก็จะทำเยอะเลยเดี๋ยวเอาไปแจกเพื่อนๆด้วยเดี๋ยวใครได้กินแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกข้างล่างด้วยนะใครได้กินแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกข้างล่าง ก็ อย่าลืมติดตาม YouTube ไปด้วยตอนท้ายอ่ะมันจะมีรูปอยู่ด้านนี้กดไปที่รูปไปที่ช่องเลยนะครับหรือจะติดูวิดีโออื่นก็อยู่ทางด้านขวานะครับถ้าสำหรับทาง YouTube ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบกันแล้วก็ กดติดตามให้ด้วยเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปนะครับก็ไปดูเครื่องปรุงเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม เครื่องปรุงทั้งหมดอันดับแรกเลยก็มีกล้วยที่เราใส่ตู้เย็นไว้2 คืนอันนี้ก็300 กรัมนะครับ แล้วก็นี่เป็นแป้งเค้ก250 กรัม น้ำตาลทราย100 กรัม แล้วก็อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะครับผมแล้วก็เป็นนมจืด100 กรัมแล้วก็เป็นน้ำมันพืช100 กรัมแล้วก็เป็น น้ำตาลปี๊บอันนี้50 กรัม อันนี้ก็เป็นผงฟู1ช้อนชา อันนี้เป็นเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาแล้วก็เกลือป่น1ช้อนชาแล้วก็ไข่3 ฟองนะครับผมแล้วก็มีมะนาว1ลูกแล้วก็อันนี้เป็นกลิ่นวานิลาใช้สัก1ฝาแล้วก็นี่เป็นเพิ่มเติมด้วย อัลมอนด์สไลด์นะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็มาบี้กล้วยให้แหลกก่อนนะครับก็ใช้ส้อม นะครับบี้ไปเลย อันนี้กล้วยเราทิ้งไว้ในตู้เย็น2 วันแล้วมันก็จะบี้ง่ายนะครับผม หลังจากเราบี้กล้วยนะเละอย่างนี้แล้วครับเราก็ มะนาวครึ่งลูก บีบใส่ลงไป ผสมให้เข้ากันแล้วเราก็จะเอาไปพักไว้อย่างน้อย 20 นาทีนะครับพักในตู้เย็นไว้ 20 นาที ขั้นตอนต่อไปก็ไข่ 3 ฟองที่เราเตรียมไว้ก็ เอามาใส่ แล้วตีไข่ ให้แตก หลังจากไข่เราแตกแล้วเราก็เอาน้ำตาลปี๊บนะครับผมน้ำตาลปี๊บ มาละลายก่อนเพราะจะละลายยาก ครับหลังจากน้ำตาลปี๊บเราละลายแล้วเราก็เติม น้ำตาลทรายลงไปเลย ครับ น้ำตาลทรายอันนี้จะเติมหมดเลย นะครับแล้วก็นมจืด น้ำมันพืชนะครับใส่ลงไปเลย แล้ว คนให้เข้ากันให้น้ำตาลละลาย ครับตอนนี้ก็ทุกอย่างละลายเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราก็เอาแป้งร่อนใส่นะครับผม จริงๆแป้งเค้กเขาละเอียดอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นแป้งสาลีพวกนี้ถ้าสูตรแป้งสาลีเราต้องร่อนถึง3รอบแต่นี้เราร่อนเพื่อกันมีเม็ดใหญ่สักหน่อยนะครับผม นะครับเนี่ยเป็นแป้งเค้กเขาจะละเอียดอยู่แล้วแต่ก็มีนิดๆหน่อยที่เป็นก้อนนะครับ ถ้าไม่ร่อนก็ไม่เป็นไรนะครับผมเนี่ยจะไม่ค่อยมีแต่ถ้าเป็นแป้งอื่นจะต้องร่อน หลังจากเราร่อนแป้งแล้วเราก็ใส่ นะครับ ผงฟูลงไปเลย แล้วก็เบกกิ้งโซดานะครับ เกลือป่น ใส่ทั้งหมดเลย แล้วค่อยๆตี นะครับค่อยๆตีจากตรงกลางไปก่อน ถ้ากระมังเราเล็กเราต้องค่อยๆตีถ้ากระมังใหญ่ก็ตีแรงๆได้เลยนะครับค่อยๆตี ขั้นตอนนี้เราต้องตีจนแป้งเราเนียนเลยนะครับ ตอนแรกเราค่อยนี้เราต้องตีแรงๆให้แป้งเราเนียนเลย ครับหลังจากแป้งเราเข้ากันดีแล้วเนียนแล้วแป้งเนียนแล้วเราก็เอากล้วยที่เราพักไว้นะครับผม เอามาใส่ แล้วก็เติมด้วยกลิ่นวานิลา1ฝานะครับ1ฝาขวดเขาเนี่ย อันนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใช้กลิ่นกล้วยไปเลยถ้ากล้วยหอมเราหอมดีก็ไม่ต้องใช้ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน ตรงนี้ไม่ต้องตีแรงนะครับแค่ผสมให้เข้ากันพอ ก็หลังจากนี้แล้วเราจะเอาแป้งไปพักไว้อีก20นาทีนะครับผม ก็หลังจากเราพักไว้20นาทีเราก็มาตักใส่พิมพ์นะครับพิมพ์นี้ก็มีขายทั่วไป นะครับผม พอเราตัก ใส่พิมพ์เรียบร้อยก็เหลือไม่ต้องตักเต็มนะครับตักให้ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็แต่งหน้าด้วยอัลมอนด์สไลด์หรือใครจะใช้ลูกเกดก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยอันนี้ หลังจากนี้เราก็จะเอาไป นึ่งนะครับ ที่น้ำเดือดแล้ว20นาทีนะครับ ก็หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะครับนึ่ง20นาทีนะครับผม ถ้าใครไม่มีพิมพ์นะครับใช้แบบนี้นะครับแล้วก็เอาน้ำมันพืชทานะครับใส่นึ่งแบบนี้เลยแล้วก็มาตัดเป็นชิ้นสามเหลี่ยมก็สวยนะครับผมใช้อุปกรณ์แบบนี้เลยนะครับนึ่งอย่างแบบนี้เลยนะครับผม ก็เราตักใส่พิมพ์เรียบร้อย ก็มานึ่งในขณะที่น้ำเดือดอีก20นาทีนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันหลัง20นาที เราก็นึ่งมาครบ20นาทีนะครับวิธีเช็คว่าสุกไม่สุกก็ใช้ ไม้จิ้มฟันนะครับจิ้มลงไป แล้วดึงมานะครับ แป้งก็จะไม่มีติดนะครับเห็นหรือเปล่าครับมันซูม นะครับอย่างนี้แสดงว่าสุกแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเตรียมชิมกันเลย ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูเค้กกล้วยหอม นะครับ สูตรไม่ง้อเตาอบนะครับผมนี่ก็ เนื้อนุ่มๆนะครับ แต่งหน้าด้วยอัลมอนด์สไลด์นะครับเพิ่มรสชาติอีกแบบหนึ่ง ก็พร้อมไปชิมกันเลยครับผม ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนูเค้กกล้วยหอมวันนี้ก็ทำเยอะเลยนี่เห็นไหมเยอะเลยเดี๋ยวเอาไปแจกเพื่อนๆที่ทำงานนะครับเยอะเลย ก็ เดี๋ยวลองชิมเลยไม่เสียเวลาเมื่อกี้ถ่ายรูปแล้วจับนะดูเลยนะครับผมก็ชิมเลยนี่ แกะไว้แล้วนี่ครับผมนี่เนื้อข้างในก็นุ่มนะครับเดี๋ยวบีบให้ดูนะครับนุ่มเด้ง นะครับ แป้งเด้งนะครับน่ารับประทาน เยี่ยมเลยแป้งนุ่มเหมือนเดิม นุ่ม เอาไปทำขายได้เลยนะ
ว้าว
แล้วเราเพิ่ม อัลมอนด์สไลด์เข้าไปด้วย ได้ความมัน หอมแป้งนุ่มเลย สุดยอดเลยอันนี้ก็มาฝากกันเผื่อใครจะ เอาไปทำขายนะครับเนี่ยก็ ทำเป็นชุดอย่างเงี้ย5 บาท นะครับก็กล้วยก็ ลงทุนไม่เยอะแค่3 ลูกก็ได้เยอะแล้วนะครับผม ก็เอามาฝากใครใครทานแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเพราะว่าจะไปแจกเพื่อนด้วยนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทาง YouTube ทาง Facebook ให้กำลังใจคนทำคลิปด้วยครับ นะครับวันนี้ผมสองคนต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ